โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูหน่อยว้าว โอ้ my god ระเบิดได้ใหญ่มากคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ Minecraft TikTok กันนั่นเอง เย้ หลังจากที่ผมเนี่ยได้หนีไปประกอบเลโก้มาอย่างยาวนานต้องสองสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ Minecraft TikTok กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมคิดว่าผมมาทำการเปลี่ยนในส่วนของ keyword กันดีกว่าคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากว่าคราวก่อนเนี่ยเราทำการค้นหา Minecraft เป็นภาษาอังกฤษถูกต้องป่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเรายังไม่เคยค้นหา Minecraft นะฮะเป็นภาษาไทยเลย เออ เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเรานะฮะที่เล่น Minecraft เนี่ยเขาจะเล่นกันในรูปแบบไหนนะครับแล้วมันจะมีวิดีโออะไรที่มันเจ๋งๆกันบ้างท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่าครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้า TikTok ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมและแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับเรามีช่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งช่องใหม่ของเราทั้งหมดนะฮะอยู่ข้างล่างใต้ description นั่นเอง อย่างแรกเลยนะฮะคุณผู้ชมให้เราเนี่ยเข้าไปที่ค้นพบนะฮะเพื่อทำการ research กันนั่นเอง ให้เราเนี่ยทำการพิมพ์ไปว่า Minecraft นะฮะซึ่งในที่นี้นะคุณผู้ชมมีเยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชม Minecraft Minecraft สร้างสรรค์ Minecraft วงจร Minecraft คนไทย Minecraft สุดยอด Minecraft พี อี Minecraft กับแฟน What Minecraft กับแฟนมันหมายความว่ายังไงวะคุณผู้ชม <laughs> อย่างนี้สงสัยผมคงต้องเอาแฟนผมเนี่ยมาออกกล้องแต่แล้วถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยเราไม่สามารถใส่แฮชแท็กนี้ได้นะครับแล้วก็ Minecraft สร้างรถไฟ Minecraft แท้แล้วก็ Minecraft นะฮ่าฮ่า What Minecraft นะฮ่าฮ่านี่มันคืออะไรวะคุณผู้ชม <laughs> แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะมี keyword หนึ่งคุณผู้ชมที่ผมเนี่ยเพิ่งพบเจอนะฮะมันก็คือคำว่าโลก Minecraft นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้น่ะถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะโลก Minecraft อะคุณผู้ชมอารมณ์มันเหมือนกับว่ามันเป็นโวเลมนองนี้นะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยวิดีโอก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะคุณผู้ชมว่าเราจะเจออะไรที่มันเจ๋งๆกันบ้างนะฮะโดย keyword ของเราภายในวันนี้ก็คือคำว่า Minecraft ภาษาไทยนั่นเองนะครับมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะฮะอู้คลิปแรกมาก็เป็นภาษาไทยแล้วนะฮะขนาด Minecraft ยังสมจริงกว่าก็ดูเอา Minecraft Free Fire What <laughs> นี่แม่งคงเป็นสงคราม Minecraft Free Fire แน่ๆเลยครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิดีโอแรกกันเลยดีกว่าครับไหนดูซิว่ามันจริงจังในรูปแบบไหนนะฮะนี่ธนูอ๋อ ยิงธนูให้ดูนะฮะคุณผู้ชมว่ามันสมจริงจริงๆนะอะไรนองนี้นะฮะแล้วก็ใน Free Fire ยิงปืน <laughs> โอ้ my god มันเป็นการล้อเลียนเลยนี่หว่าคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นะฮะผมขอบอกก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าด้วยความที่ผมเนี่ยเล่นทั้ง Minecraft ด้วยนะฮะแล้วก็อดีตเนี่ยเคยเล่น Free Fire ด้วย เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะฮะและเราแค่มาดูแค่คลิปวิดีโอเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเกิดดราม่านะฮะที่นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคุณผู้ชม ต่อไปเป็นคลิปที่สองนะฮะเมื่อผมเล่น Minecraft ครั้งแรก <laughs> What the fuck ดูเหมือนกับว่าพี่แกนะครับผู้ชมจะทำการ craft เจ้าตัว pickaxe เหล็กแน่ๆเลยครับผู้ชมแต่ว่าลืมเอาแร่นะฮะไปเผานั่นเองนะครับอันนี้ผมกดไลค์ไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะตอนที่ผม craft แรกๆเนี่ยผมก็ทำแบบนี้นะเว้ยคุณผู้ชม <laughs> โอ้ตายตายตายนะฮะ ลืมเอาไปเผา นี่มันเผาในรูปแบบนี้เหรอเนี่ยคุณผู้ชม มัน advance เกินไปหรือเปล่า <laughs> เผามันก็ advance เกินนะฮะ มันใช้ไฟแช็กเผาอะคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆแล้วน่ะ เราไม่สามารถใช้ไฟแช็กเผาได้นะฮะ เราต้องใช้เตาเผานั่นเองนะฮะ สมแล้วฮะคุณผู้ชมที่เป็น ไอ คิว ห้าร้อย นะครับ ไหนดูนี้สิ วิธีการสร้างเตาแก๊ส อู้ อันนี้ถือว่าเป็น building คุณผู้ชม โอเค เพราะฉะนั้นนะฮะ เราควรที่จะดูนะครับไหนนะ อ๋อ ไอพวกบล็อกเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย มันก็จะมีเตาอะไรในรูปแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างควันได้นะฮะคุณผู้ชม อ๋อ แล้วก็ทุบบล็อกลง อ๋อ เหมือนกับว่าให้ไอ้รถรางเนี่ยมันอยู่ด้านบนแรมนองนี้นะฮะ เอ้ย อันนี้ถือว่าเก๋นะคุณผู้ชม ถือว่าเป็น modern แรมนองนี้นะฮะ อ๋อ ใช้ได้ป่ะคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ผมคิดว่าผมซื้อมากๆเลยนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย บอกกูทีว่านี่คือ Minecraft โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชม คือประสิทธิภาพของเกม Minecraft นะฮะ และถ้าเกิดผู้ชมนะฮะทำการทำการเปิดเจ้าตัว Ray Tracing ผมบอกได้คำเดียวเลยผมว่าโคตรสุดยอดเลยก็ว่าได้นะฮะ นี่คือความสวยงามของเกม Minecraft นะคุณผู้ชม ได้ทำการลง shader นะฮะ ลงเจ้าตัว Texture Pack นะฮะ มันก็จะสวยงามในรูปแบบนี้นะฮะ โคตรจ้าบเลยฮะคุณผู้ชม นี่ มีเอฟเฟกต์ตอนฝนตกด้วยนะฮะจ้าบมากๆเลยนะฮะ ไหนดูคลิปต่อไปซิ จัดไปสายย่อคืออะไรวะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ไหนดูว่าอ๋อ มีระบบ redstone นะฮะคุณผู้ชม และดูเหมือนกับว่าจะมีวงจรให้เราด้วยนะฮะ โอเค ดูซิคุณผู้ชมว่ามันจะทำอะไรนะฮะ มันอาจจะเป็นว้า โอ้ my god คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมฮะ ดูเหมือนกับว่าหุ่นเนี่ยมันสามารถทำการ control ได้เองเว้ยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วว่าอะไรวะเนี่ยนี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมหลังจากที่เราน่ะเล่น Minecraft มาอย่างยาวนานนะฮะ ผมไม่อยากรู้ว่ามันสามารถ control ได้ในรูปแบบนี้นะฮะโคตรแจ๋วเลยคุณผู้ชม โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่จ้าบมากๆเลยนะไอคนนี้นี่แม่งน่าตื่นเต้นมากคุณผู้ชมมันทำอะไรที่น่าตื่นเต้นเยอะมากๆเลยนะครับ Minecraft ไม่มีคนจะดูก็จะลง what ไม่มีคนจะดูก็จะลงอ่ะเอาเป็นว่าผมเข้ามาดูแล้วกันนะครับผู้ชมมาดูซิว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นอ๋ออารมณ์เหมือนกับเจ้าตัว roller coaster แรมนองนี้ป่ะคุณผู้ชม Minecraft เปลี่ยนแนวบ้างลง Minecraft บ้างสร้างสรรค์หน่อยๆอ๋อสร้างสรรค์หน่อยๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันคุณผู้ชมว่าเขาจะทำอะไรให้เราดูนะฮะอันนี้อ๋อ ไปที่ประตู Nether นะฮะโว้ พุ่งทะลุในรูปแบบนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โหมี pigman ด้วยนะฮะนี่ลงไป The End หรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนกับว่าเขาไปได้ลึกมากๆเลยนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเรากดหัวใจให้แล้วกันนะฮะเอ้ยถือว่าเป็นคอนเทนต์ดีคุณผู้ชมอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะฮะนี่แล้วก็มาหยุดได้ diamond นั่นเองอันนี้คืออะไรคุณผู้ชมใครเล่น Minecraft เกมนี้กันบ้างเตรียมพบกับคลิป Minecraft ในชีวิตจริงว้าวเกม Minecraft ชีวิตจริงคุณผู้ชมโอ้ยอันนี้ถือว่าน่าตื่นเต้นนะคุณผู้ชมทำการกดไลค์ให้ก่อนละกันนะครับดูเหมือนกับว่าเขาจะปริ้นรูปมานะฮะคุณผู้ชมน่าจะทำเป็นแบบ real จริงๆเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันคุณผู้ชมว่ามันจะ real มากน้อยขนาดไหนนะฮะโอ้เยอะเลยนะคุณผู้ชมมีตั้งหลายอย่างนะฮะมีทั้งกล่อง chest นะครับมีทั้งดาบนะฮะแล้วก็มีโต๊ะ craft ด้วยนะฮะเอ้ย so good นะครับแต่ดูเหมือนกับว่าอันนี้นะฮะมันจะเป็นแค่โปรเจกต์เฉยๆอันนี้คืออะไรเนี่ยขุดเพชรแล้วไม่เด้งเข้าตัวเกินไปนะบางที
Nope.
เล่นแก้เบื่อ ห้าห้า แฮชแท็ก ฟรีไฟ แฮชแท็ก Minecraft What <laughs> ทำไมมันต้อง แฮชแท็ก ฟรีไฟ ด้วยคุณผู้ชมความผิด Minecraft ไหนดูซิคุณผู้ชมว่ามันทำอะไรเดี๋ยวนะ ไม่ What What
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
มันใช้ pickaxe หินขุด diamond ในความทฤษฎีแล้วนะฮะคุณผู้ชมมันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะการที่จะทำการขุด diamond ได้นะครับเราต้องใช้ pickaxe เหล็กเท่านั้นนะฮะหรือจะเป็น pickaxe อื่นๆก็ได้นะครับแต่มันไม่ใช่ pickaxe หินแล้วก็ pickaxe ไม้นะฮะหรือว่ามือเปล่านั่นเองถ้าเกิดขุดไปนะครับยังไงนะฮะ diamond ก็แตกแน่ๆแล้วก็ไม่ได้ diamond ด้วยนะฮะนี่คือความผิดของ Minecraft เขาบอกอย่างนั้นว่ะคุณผู้ชม <laughs> เขาบอกอย่างนั้นว่ะโอเคกดไลค์ไปให้แล้วกันนะฮะแล้วก็ขุดแล้วก็ไม่ได้ diamond <laughs> oh my god น่าสงสารจริงๆเลยคุณผู้ชมทำไมมันถึงซื่อในรูปแบบนี้นะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นฟาร์ม skeleton หรอคุณผู้ชมวู้เยอะนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะบอกได้คำเดียวเลยผมว่าแหลกแน่ๆนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำอะไรขึ้นมาอ๋อมี golem คุณผู้ชม <laughs> oh my god มันกระจายตัวออกเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัว skeleton นั่นเองนะครับแจกฟรีหนึ่งรางวัลกดติดตามบอกเหตุผลที่อยากได้อ๋อ รู้สึกว่าเรามีคนที่เล่นของเล่นเหมือนกับเราเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะครับเป็นของเล่นเกม Minecraft นะฮะอันนี้น่าจะเป็น Villager นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวถัดไปอันนี้เป็นโอ้โหทั้งหมู่บ้านเลยคุณผู้ชมมีทั้งอเล็กด้วยนะฮะไอตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสตีฟแน่ๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของซอมบี้ด้วยนะฮะนี่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนชุดได้นะครับว้าโคตรเท่นะฮะนี่แน่หูใส่หัวได้ด้วยคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่าอันนี้นะเป็นของเลโก้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เราทำการกดติดตามนะฮะอ่ากดไปนี่ไม่เคยกดใครเลยนี่นะคุณผู้ชมแล้วก็บอกเหตุผลที่อยากได้นะฮะเอ่อเหตุผลที่อยากได้ก็คืออยากได้ เหตุผลที่อยากได้ก็คืออยากได้จัง <laughs> อยากได้จังเลยนี่ เอามาแจกคนดูอ๋อ ต้องเราต้องทำการแบบว่าใส่แบบพนมมือแรมนองนี้ได้ป่ะคุณผู้ชมเผื่อแบบว่าเราจะได้แรมนองนี้นะฮะโอเคกดส่งไปนะครับไม่แน่เว้ยคุณผู้ชมไม่แน่เว้ยเราอาจจะได้ก็เป็นไปได้นะฮะเรามาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาบอกผลที่หลังนะฮะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรเอ่ย มายคราฟ นะห้าห้านี่แหละฮะคุณผู้ชมไอ้คือแท็กนี้นะคุณผู้ชม มายคราฟ ห้าห้า มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับดูเหมือนกับว่าจะเป็น builder หรือเปล่าผมไม่ค่อยมั่นใจนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าเขากำลังจะสร้างอะไรกันอยู่นะครับอันนี้เป็นบล็อก redstone นะฮะมี bedrock นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นบล็อกไม้นะฮะแล้วก็บล็อกไม้สองนะครับแล้วก็ออกมา what what the fuck ทำสองชั่วโมงแลกกับสองใจเฮ้อ มายคราฟ อันนี้คืออะไรวะคุณผู้ชมและดูเหมือนกับว่าทำไมทุกคนมันต้องใช้ pickaxe อื่นที่มันไม่ใช่ pickaxe เหล็กด้วยฮะคุณผู้ชมอันนี้ผมอยากรู้มากเลยนะฮะหรือว่าเขาเล่น มายคราฟ ไม่เป็นวะคุณผู้ชมเอาจริงนะฮะอันนี้ดูเหมือนก็จะใช้เป็น pickaxe ไม้นะฮะทำการขุด diamond นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าเขาขุด diamond แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอันนี้ขุดไปเรื่อยๆแตกปุ๊บอ๋อลงมานะฮะ <laughs> แต่ว่าตายบอกคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่าขุดเจ้าตัว diamond นะฮะแล้วก็โดดลงมาจะทำเป็นเหมือนกับ dropper อะไรทำนองนี้นะฮะแต่ว่ากระโดดไม่ลงนะฮะเรียกง่ายว่ามันไม่ตรงเป้าอะฮะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรคุณผู้ชมมันคือตัวอะไรกันนะทุกๆคนสนุกแน่ถ้าพี่ไม่ว่าไหนดูซิคุณผู้ชมว่ามันจะคืออะไรนะครับตรงกลางสีเขียวนี้น่าจะเป็นดอกไม้นะฮะด้านขวานี้มันมันสีชมพูมันก็มีอย่างเดียวป่ะคุณผู้ชมมันก็ต้องเป็นหมูถูกต้องป่ะแล้วก็ด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายผมว่ามันน่าจะเป็นแกะว่ะแต่ว่าด้านขวาเนี่ยคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะมันต้องเป็นหมูแน่นอนนะฮะด้านซ้ายจะเป็นแกะก็เป็นไปได้นะฮะจะบอกว่าหมูหลงรัก skeleton มันก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับหมูกับแกะนะฮะเป็นอะไรที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ย มายคราฟ นะฮะมันมีเสียงเนอะโอ้ ดูเหมือนจะกลายเป็น ที เอ็น ที เฉยเลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะฮะแล้วมันก็ทำท่าเหมือนมันจะระเบิดนะฮะแต่ว่ามันใช้เวลานานมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว้าว โอ้ my god ระเบิดได้ใหญ่มากคุณผู้ชมโอ้โห ไม่แน่นะคุณผู้ชมมันอาจจะทำการเปลี่ยน texture pack ก็เป็นไปได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะเราเหลือแค่คลิปเดียวนะฮะคุณผู้ชมเป็นคลิปสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลองดูกันคุณผู้ชมว่ามันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนนะฮะกับ แฮชแท็ก มายคราฟ นั่นเองไหนดูซิสวยมากดูให้จบเดี๋ยวเรามาลองดูคุณผู้ชมเขาบอกให้ดูจบว่ะคุณผู้ชมสวยไม่ได้ใช้แอปทำนะทำไมมันต้องใช้มอม้าไม่เห็นอากาศยอยักษ์ด้วยวะสวยไม่ไม่ได้ใช้ <laughs> มันอ่านยากป่ะคุณผู้ชมผมพูดตรงๆเลยนะฮะดูซิคุณผู้ชมว่าเขากำลังทำอะไรให้เราดูอยู่นะฮะเขาบอกว่าดูให้จบด้วยคุณผู้ชมไม่แน่นะมันอาจจะเป็นเจ้าตัวสตีฟก็ได้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราคิดแบบซื่อๆเลยนะฮะทำการยกออกไปนะฮะ What โอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Minecraft TikTok นะฮะ แฮชแท็ก Minecraft เป็นภาษาไทยกันนั่นเองผมกับคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าคนไทยอย่างเรานะฮะก็ทำคอนเทนต์ที่ออกมาได้คุณภาพได้ดีมากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมและชอบ TikTok ในรูปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆทั้งหมดด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับเรามีช่องใหม่แล้วนะฮะซึ่งช่องใหม่ของเราทั้งหมดนะฮะอยู่ข้างใต้เรา description นั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย